สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนระยองครับ
มีอะไรบ้างอะ
ก็มีขี้เลน มีต้นไม้
ต้นอะไร
ฮะ ก็มีต้นกงกลาง มีต้นแสมต้นตะบูน อะไรประมาณเนี้ยที่มันอยู่
ในต้นตะบูน
เดินผ่านมาแล้ว <laughs>
<laughs>
นี่เขาทำทางใหม่
เหรอ
ใช่
ไหนไหนดูดิ โอ้
กล้องดิ
กับกล้องกับกล้อง แหม
รู้สึกว่าเราจะมาได้แค่นี้แหละวันเนี้ย
คือ
เพราะว่าสะพานเขาทำใหม่ได้มาถึงแค่ตรงนี้ เพราะจริงๆแล้วถ้าเดินไปตรงนู้นนะเดินไปข้างหน้า ถึงติดทะเลใช่ไหม มันจะเป็นหอให้เราขึ้นไปดูบริเวณมุมกว้าง สวยงามตามท้องเรื่อง
ค่ะ ศูนย์อนุรักษ์นะ
อนุโลก
<laughs> ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลน
แต่ไหนทางนู้นเดินได้
พูดผิดพูดใหม่ได้นะคะ
เราก็ไปได้นะบี
ไม่ไป
ไม่ไปได้แค่นู้นนี่หว่าไปเราก็เลี้ยว
ดูมันจะไปอะไร คนยังอ้วนเนี่ย ดูด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ
จริงๆแล้วมันจะมีปลาตีนด้วยนะ
หนูมีตีน
จริงๆนี่พูดจริงๆไม่รู้จักปลาตีนเหรอ
ไหนปลาตีน
มันยังไม่ขึ้นมา นี่บี
ไหน
นี่ปูนี่ไงที่ปูเขามาดัก
อะไร ปูอะไร
มาดูนี่
ไหนมีอ๋อ
เห็นป่ะ เห็นป่ะ
อะเธอ
ในกระป๋อง
ซูม
เห็นไหมนี่เขามาดักปูกันวิ่งยี่หมดเลย
อันนี้ปูอะไร
ก็ปูดองอ่ะไม่แน่ใจว่า
ปูดำเหรอ
ไม่ใช่ปูดำปูแปะนะ
ปูอะไร
หรือเขาเรียกปูใบไม้อะไรประมาณนี้แหละ นี่เขาไปดอง
เรืออะไรทำไม
เรือสำเภาไปเรารีบไปโลสำเภากันดีกว่า
โลสำเภาบ้าอะไรโอ้โหมันโลสำพงสำเภา ไม่
อะไรนะอะไรนะอะไรเรื่องอะไรวะไม่ได้ละ
ไอ้บุพเพสันนิวาส
บุพเพอาละวาด ไปเราไปโลสำเภากันเถอะ
ค่ะไปรถสำเภากันนะคะ
ไปโลสำเภาก่อนนะครับ
บ๊ายบาย